ฝรั่งไม่มีบ้านเลือกว่าฝรั่งจนจริงหรือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยนะคะ เรื่องฝรั่งเนาะ ชีวิตเมียฝรั่งต่างแดนมีสารพัดสารเพนะคะ วันนี้เรามาเอาหัวข้อ ฝรั่งไม่มีบ้านเช่าบ้านอยู่เพราะฝรั่งจนจริงเหรอนะคะ แต่ยายจ๋ากลับมองว่าเนาะเราอยู่ที่นี่มาจะเข้า 20 ปี บางคนเขาไม่ชอบที่จะรับผิดชอบนะคะ สบายๆ บางคนเนาะทำงานบริษัทใหญ่โต นะคะ เที่ยวปีนึงละหลายครั้ง ดูแลเมียอย่างดี ดูแลครอบครัวเมียได้อยู่อพาร์ตเมนต์เช่าอยู่ไม่ยอมซื้อบ้านนะคะ เพราะยายจ๋ามองว่าหนึ่งเนาะ ภาษีบ้าน การดูแลหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องรับผิดชอบมากกว่าอยู่อพาร์ตเมนต์ การอยู่อพาร์ตเมนต์การเช่าคือเราจ่ายเช่ารายเดือน เราไม่ต้องมารับผิดชอบภาษีประจำปีนะคะ หลายๆคนเนาะคนแก่พออายุมากแล้วปลดเกษียณแล้วนะคะเขาชอบที่จะขายบ้าน แล้วไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ตัดการดูแลนะของตัวเขาเองเนาะนี่ก็เป็นญาติพี่น้องยายจ๋าหลายๆคนเลยอพาร์ตเมนต์ก็ไม่ใช่ว่าถูกนะสำหรับรายเดือนนะคะ แต่เขาเลือกเพราะไม่ต้องมาห่วงภาษีประจำปี ค่าดูแลค่าบำรุง รักษาซ่อมแซมอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆกลุ่มเช่นกันพอปลดเกษียณแล้วเนาะ ขายบ้านแล้วเลือกไปอยู่บ้านรถอันนี้ก็มีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำงาน เขามีเงินเดือนของเขา แล้วก็เงินที่เขาเก็บ เขาแค่ทำความสุขให้กับตัวเองไปวันๆนะคะ เนาะนี่คือหัวใจของฝรั่งที่ยายจ๋ารู้จัก คนที่ไม่มีบ้านไม่ได้มีมากมาย แต่เขากลับดูแลเมียคนไทยอย่างมีความสุข ให้เงินให้ทอง ไปเมืองไทยปีละหลายๆครั้ง มันถึง เรียกว่ามันต้องมองอีกมุมมองและจุดประสงค์ของเขาต่างหากที่เป็นนะคะ หลายครั้งที่ยายจ๋าเคยพูดเมื่อก่อนยายจ๋าก็เช่าบ้านอยู่เช่นกันนะคะ เคยพูดว่าการเราเช่าบ้านไว้เนี่ยเราก็จ่ายเสียทิ้งเปล่า ทิ้งเปล่าพอหลังจาก นั้น เราก็ไม่ได้อะไรเลย พอถึงเวลาเราเสียไปลูกก็ไม่มีอะไร อันนี้คือการที่เรามีลูกมีเต้านะคะ วางแผนที่จะให้ลูกของเราเนาะแต่พอเราได้ย้ายซื้อบ้านเข้ามาเนาะภาษีประจำปีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเห็นนี่โอ้โห ตรงนี้เองถึงเข้าใจว่า หลายๆคู่เลือกที่จะอยู่อพาร์ตเมนต์หรือเช่าบ้านอยู่หรือเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่โดยที่เราไม่ต้องมารับผิดชอบส่วนนี้นะคะ อย่างไปเที่ยวเมืองไทยเลิศหรู อยู่สบาย เนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม่ว่าสามีจะรวยหรือจนถ้าเขาเข้าใจเราให้เราได้ดูแลเราได้นะคะในสิ่งที่เราต้องการสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งภูมิใจสำหรับเราแล้วเนาะการที่เราเลือกผัวฝรั่งเพื่อที่จะมาเอาอย่างเดียวยายจ๋าว่าได้แต่แรกๆแหละอันนี้พูดจริงๆจากความรู้สึกของตัวเองนะคะอาจจะมีคนที่โชคดีได้ตลอดก็ได้เนาะถ้ายายจ๋าพูดผิดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะเพราะส่วนมากที่ยายจ๋ารู้จัก ก็จะได้ตั้งแต่อยู่เมืองไทย ก่อนที่มาคล้ายๆว่าพูดอะไรก็ได้ เพราะสามีรักนะคะยังใหม่แต่พอเราเข้ามาอยู่ด้วยแล้วสิ่งที่เราเห็นและรับผิดชอบอยู่กับเขาเนี่ยมันมีการเห็นอกเห็นใจกัน คนไทยทุกคนส่วนมากก็ลุกขึ้นมาทำงานสู้ช่วยเหลือสามีกันทางนั้นนะคะเพื่อที่จะเอาเงินส่วนเราเนี่ยไปดูแลครอบครัวทางเมืองไทยพี่น้องของตัวเองเพื่อที่จะแบ่งเบาสามีเพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายที่เนี่ยมันสูง นะคะเห็นเขาใช้จ่ายแล้วเขาไม่เคยตำหนิหรือไม่ให้เราช่วยเลยเนี่ยมันเป็นบุญของเราแล้วนะคะสำหรับมุมมองของยายจ๋าเนาะอันเนี้ยยายจ๋าก็เห็นพี่ๆน้องๆและก็มีพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่ทำงานแล้วยังต้องช่วยเหลือ ค่าใช้จ่ายที่นี่คนละครึ่งก็มีแต่ว่ามันก็เป็นความภูมิใจ เป็นความเต็มใจที่เราจะช่วยกันถ้าเรามีความสุขร่วมกันนะคะนี่คือความภูมิใจกับการที่เราได้ทำงานได้ช่วยเหลือสามี ได้ช่วยเหลือครอบครัวด้วยตัวเองนะคะวันนี้เรามาใหม่เราอาจจะโชคดีสามียังให้ได้แล้ววันข้างหน้าล่ะเราจะวางแผนแล้วคิดยังไงนะคะถึงว่าสามีจะอยู่กับพ่อกับแม่หรือจะอยู่ส่วนตัวนะคะทุกอย่าง มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะแต่ยายจ๋ามองว่าคนไหนนะเหมือนลูกชายเดียวอยู่กับแม่อย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ได้จ่ายน้อยลงเพียงแค่จ่ายค่ากับข้าวกับปลาช่วยแม่เท่านั้น นะคะเหมือนลูกสะใภ้ใหม่เนาะตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เขาไม่อยากออกจากแม่ เพราะการเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยขั้นต่ำก็ 700-800 เนาะ2ห้องนอนหรือว่า1ห้องนอนนะคะ 700-800 ค่าน้ำค่าไฟก็ค่อนพันเลยนะคะสำหรับที่นี่เนาะมันเป็นอะไรที่จ่ายสูงนี่เป็นจุดหนึ่งนะคะกับที่สะใภ้ใหม่เนาะทุกข์ใจกับแม่ย่าสามีซื่อนะคะที่ได้อยู่กับแม่แล้วอีกอย่างเขาเป็นลูกชายคนเดียวมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะดิ้นรนออกไปทำไม นะคะแต่ว่าเราก็มาดูกันว่าน้องเขาจะปรับ ความเข้าใจกับสามีและแม่ย่าได้ขนาดไหนนะคะชีวิตที่เรามาอยู่เมืองนอกนะมองเผินๆว่าฝรั่งไปเมืองไทยเนี่ยรวยเอ้ย ไม่รวยไม่เป็นไรแต่เขาให้ฉันได้แต่เราหวังว่าเรามาอยู่ที่นี่เราจะได้ มากกว่าที่เราเคยได้นะคะแต่กลับมันไม่ใช่ส่วนมากไม่ใช่เลยนะคะเพราะว่าพอมาเห็นเขาทุกข์เขาทำงานเขาสู้ชีวิตแล้วยิ่งตัวเองต้องมาปรับ ชีวิตที่เข้ากับเขาและเข้ากับประเพณีที่นี่ด้วยโอ้ยมันมีอีกเยอะมากๆนะคะชีวิตคนเราเนาะนี่แหละคือสิ่งสำคัญนะคะหลายๆคน รู้ทั้งรู้นะคะว่าสามีไม่มีบ้านสามีทุกคนยายจ๋าเชื่อว่าฝรั่งบอกตรงๆนะคะว่าเขาไม่ได้มีบ้านนะเขาเช่าอพาร์ตเมนต์นะ เนาะหรือเขามีบ้านอยู่ในบ้านรถนะส่วนบ้านรถเนี่ยยายจ๋ามองว่าส่วนมากจะเป็นคนแก่ที่ปลดเกษียณ นะคะบ้านกานาฟันก็เรียกว่าบ้านรถที่ว่ามันก็เป็นรถคันหนึ่งมีทุกอย่าง แต่ทีเนี้ยเขาไปไหนเขาก็ไปได้ไปจอดไว้ตรงไหนอย่างเงี้ยได้เที่ยวอย่างเงี้ยคนแก่ที่เขาต้องการอิสระหรือว่า ไปเมืองไทยลำบากแล้วมันก็จะประหยัดลงไปอีกเขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรจ่ายแค่ค่าเช่าค่าจอดรถเนาะแต่ว่าลำบากสำหรับคนไทยเราแน่นอนนะคะเพราะว่าห้องน้ำเขาจะมี รวม เพราะในรถไม่มีใช่ไหมถ้าเขาไปจอดอยู่ตรงไหนมันก็จะเป็นคัมปิ้งสำหรับ จอดรถ holiday รถเที่ยวเนาะรถพักใช่ไหมแต่น้ำ อาบน้ำห้องน้ำเขาก็จะมี ต้องไปอาบน้ำรวมเนาะรถในรถก็จะเฉพาะใช้เฉพาะเข้าห้องน้ำเล็กๆนะคะแต่อย่างใหญ่จริงๆนะว่าการอาบน้ำเนี่ยก็จะต้องมีการหยอดเหรียญออกไปนะนั่นคือความลำบากนะคะของเมียฝรั่งหลายๆคนที่ยายจ๋าได้คุยกันเนาะแต่ถ้าเขา มีความสุขด้วยกันและสิ่งที่สามียังให้ได้ดูแลได้แล้วก็ตัวเองทำเพิ่มเติมคนไทยเราก็สู้นะคนไทยเราก็อยู่ได้นะยอมรับจริงๆเพราะว่าถ้านึกย้อนกลับไปเมืองไทยชีวิตเราบ้านนอกเนาะไม่มีอะไรเลย ก็ยัง ดีกว่า นะคะแล้วยิ่งนะยายจ๋ามองว่าคนแก่ที่ตัดออกจากบ้านไปแล้วเนี่ย ไปเช่าบ้านอยู่หรือไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่หรือเช่ารถอยู่เนี่ยเพราะเงินเขาก็จะเหลือใช่ไหมเขาก็เอาส่วนนั้นไปสร้างความสุขให้กับตัวเอง อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ไปปีละครั้งสองครั้งเพื่อสร้างความสุข แค่ถึงวันนี้ถึงวันตายนะคะแค่ตัวเขาเท่านั้นตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะ แล้วบางทีถ้าเมียหลายๆคนกล้าพูดกล้าคุยอาจจะมีส่วนได้อันนี้ยายเหตุจ๋าก็เห็นนะคะว่าพี่เขามีความสามารถที่จะปลอบสามีเนาะขอเงินสร้างบ้านทางเมืองไทยได้อันนั้นก็เป็นความสามารถของแต่ละคนนะคะแล้วเราล่ะจะทำยังไงเนาะเราอย่าห่วงมองนะคะ ใครๆก็อยากมีสามีที่มีบ้านหลังใหญ่มีเงินเดือนให้ มีที่อยู่ดีๆแต่ถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องมองถึงคุณค่าที่เราได้กับสามีนะคะคุณค่าที่เขาให้กับเราความรักที่เขามีให้เราเนาะ รวยหรือจนไม่สำคัญ ถ้าเขารักเราดูแลเราดีก็ถือว่าโอเคนะคะ เงินเราหาได้เราช่วยเหลือสร้างไปด้วยกันได้ ถ้าเรามีความรักความเข้าใจนะคะ และเขาเห็นใจในสิ่งที่เราดูแลครอบครัวไม่รังเกียจครอบครัวเราตรงนี้ยายจ๋าถือว่าโอเคนะคะ เนาะและหลายๆคนนะคะ เจอปัญหาร้างลาทำไมไม่กลับบ้านคำถามนี้ บอกเลยว่าโดนแทบทุกคน สามีมีบ้านอยู่ทำไมอ่ะทำไมไม่หาใหม่ สิ่งเหล่านี้พี่ๆทุกคนเขาก็เจอนะคะ แต่คนเราเนาะถ้ามีความรักความห่วงใยความผูกพัน บางครั้งยายจ๋ามองว่า อาจจะเป็นเนื้อคู่เนาะอาจจะเป็นคู่กรรมคู่เวรแล้วเขาเคยให้เราเนาะสิ่งที่ให้มากมายวันนี้เราก็ต้องมา ดูแลเขาหรือว่า ทิ้งเขาไม่ได้ขาดเขาไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะเนาะก็คิดถึงเลยนะคะให้คิดถึงว่าบุญวาสนาถ้าเรามีแค่นี้เราก็จงภูมิใจในวาสนาของเรานะคะถ้าเรามีสามีไม่รวยเขารักเราเขารักครอบครัวเรายายจ๋าถือว่าเราโชคดีแล้วอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครนะคะบ้านหลังใหญ่ปัญหาใหญ่เขาก็มีข้างในเราใครจะไปรู้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจงมีความสุขในแบบที่เราเป็นในแบบที่เรามีเนาะฝรั่งก็มีรวยจนเหมือนกันนะคะ ถ้ามองว่าทำไมเราไม่โชคดีตัวเราจะเสียใจและเศร้าใจกับสิ่งที่เราเลือก นะคะแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเราอยู่ไม่ได้มันก็จะต้องหา ทางออกให้กับตัวเราด้วยตัวเราอยู่แล้วนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะถ้าชอบก็ฝาก